คลิปนี้ก็สิมารีวิวสวนอ้อยติดบ้านนะครับ มาเบิ่งว่าความเป็นไปเป็นมาเป็นจั่งใด ตอนนี้น้ำขึ้นหลายนะครับ นี่ครับ จากที่แกะกาบอ้อยไปแล้ว ตัดหญ้าไปแล้วสามรอบแล้วนะครับ ตัดหญ้า สิได้ตัดอีกอยู่นะครับนี่ ดีแต่มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ นี่ครับ อ้อยก็กำลังขึ้น ทางนี้ก็นี่อยู่ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว โอ้ มีน้ำอยู่ น้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันขึ้นมาพุ้น น้ำขึ้นมาสูงเลยครับ น้ำหลายครับอยู่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยน้ำบกก่อนว่าสิตัดหญ้าครับ มาเบิ่งสภาพบรรยากาศยามแลง สวนอ้อยติดบ้าน ขอคุณนายเพิ่นปลูกครับ คุณนายเพิ่นก็ให้ปลูกอนุญาต เพราะว่าหม่องนี้มันเฮ็ดเฮือนมาบ่ได้ เพิ่นก็สิเป็นที่ว่าง ก็เลยมาปลูก เพิ่นก็ แล้วก็ให้ปลูกนะครับ รักษาบ่ให้มันฮก มันก็บ่ฮกครับ เพราะว่าเราตัดหญ้าให้เพิ่น นี่ครับ สูงเลยเลยครับ ท่วมหัวแล้วอ้อย อยู่ในบ้านสร้างเอกเนี่ยครับ ผู้ใดเห็นคลิปอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อเอาเด้อครับ มาเอาไปปลูกได้ มาคุยมาถามกันเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ น้ำมันมานี่ น้ำเต็มเลยครับผม เต็มคลองเลยนะครับ ทางนั้นก็บ่เท่าใด เพราะว่าปลูกทีหลังนะครับ ทางนี้ปลูกก่อนอยู่นี่ เป็นเอาตอเอาหน่อมันมาปลูกครับ เอาตอเอาหน่อมาปลูกครับ สูงดีอยู่ น้ำอันนั้นต้นใบขาวที่ได้มาหักออก อันนี้สายน้ำผึ้งนะครับ ฝั่งนี้ นี่สิเป็นสุพรรณครับนี่นะครับ สุพรรณบุรี ลำมันนะครับ มันสิเป็น อันนี้ใบขาวนะ ต้องมาตัดออกนะครับ เดี๋ยวสิมาตัดออกอยู่ สูงท่วมหัว สายน้ำผึ้งก็งามเหมือนกันครับ สายน้ำผึ้ง นี่ครับ น้ำผึ้ง ต้องส่องอยู่ไหนล่ะ ควายมันเข้ามาหะ มันหักครับ เพิ่นเลี้ยงควายอยู่นี่ เบิ่งน้ำดูครับเว้ย เออ น้ำสุดยอดเลยครับ เต็ม ถ้ามันน้ำหลายๆ มันล้นนะครับนี่ นี่แหละ ก็เลยขอลาวปลูก ลาวก็ให้ปลูกครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องเอาออกนะครับ เอาออกก็จักสิเอาไปปลูกไส ปลูกบ้านพุ่นล่ะ แต่ว่าลาวก็สร้างว่าแล้ว สร้างว่าเฮ็ดฮอดนั่นนะครับ ทางนี้เพิ่นบ่เฮ็ดมาดอก เพราะว่ามันใกล้น้ำ นี่ก็เป็นหนทาง มันก็เลยเป็นคั่นอยู่ครับ ที่เพิ่นคั่นเพิ่นไว้อยู่ ผมก็เลยขอปลูกอ้อย เพิ่นก็เลยเอาปลูก ปลูกเลยอาจารย์ ว่าซั่นนะ เพิ่นว่า ผมก็เลยมาปลูกครับ แล้วก็ว่าแต่มันแปน มันก็แปนนะครับ ปลูกแล้วมันก็แปนดี ปลูกเพื่อให้มันแปนนะครับ ให้มันแปน เฮาก็รักษาแปนให้เพิ่น เนี่ย ผมก็สิตัดหญ้า ถ้าช่วงนั้นผมก็สิมาล้อมรั้วจักหน่อยครับ ล้อมรั้วจากนี่มานี่ นี่ครับ ไปนี่ ล้อมรั้วกันจักหน่อย กันงัวกันควายนะครับ นี่ครับ มันกำลังขึ้นนะครับ ถ้าน้ำแห้ง ถ้าเข้าตุลา ถ้าเข้าหนาวแล้วมันก็สิเริ่มซัดครับ เอาปุ๋ยมาใส่ก็ซัดขึ้นแล้วครับ ว่าสิหามาสามอีกอยู่ครับตรงนี้ กำลังขึ้นนะครับ อ้อย เบิ่งบรรยากาศนะครับ ยามแลงๆ นะครับ ถ้าเราเฮ็ดบ้านมาอีกก็สิเฮ็ดมาฮอดนี้ นี่ครับ ฮอดหลังนี่ ก็สิเปิดหนทางลงมานี่ ก็สิเป็นหนทางมานี่ ถ้าเราเฮ็ดต่อมาอีกก็ค่อยว่ากัน เราเฮ็ดมาฮอดนี่แล้วครับ บ้าน แต่ว่าช่างว่าเห็นว่าฮอดนี่แหละ หลังสุดท้ายแล้วนี่นะครับ แต่สิแม่นบ่ อาจสิขึ้นมานี่ก็ได้ แต่ว่าใกล้น้ำครับ ใกล้ที่ ใกล้หนทางนี่ มันเป็นหนทางครับ หนทางของเพิ่นนะครับ อันนั้นก็เป็นทางคลองน้ำสาธารณะนะครับ คิดว่าน่าจะมาฮอดนี่แหละ แล้วเพิ่นก็สิเปิดทางมานี่ เปิดทาง เพราะว่าบ้านหลังสุดท้ายสุดปูนแล้วนะครับ สุดปูนมานี่ ก็อยู่กับเราครับ ถ้าเราเฮ็ดต่อ เฮาก็ต้องเอาออกนะครับ เอาออกก็บ่ยากดอก ตัดออก ตัดออกโลดครับ กองไว้ กองไว้โลดนะครับ ถ้าว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้ ถ้าอยากได้พันธุ์ก็เตรียมมาเอาเด้อครับ พุ้นละช่วงกุมภา มีนา เมษาครับ มาได้เลยครับ เอาไปปลูกเลยนะครับ อันให้กันแบบใดก็เข้ามาคุยกันนะครับ ว่าสิจั่งใดมาจั่งใดนะครับ เบิ่งบรรยากาศใช้ได้อยู่นะครับ ครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามอ้อยคั้นน้ำใกล้บ้านนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าอีก